สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ <laughs> นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องหมอกนะคะ หมอกคืออะไรนะคะ หมอกก็คือกลุ่มละอองนะคะ ที่ลอยตัวอยู่ในระดับต่ำเหนือพื้นดินนั่นเองนะคะ มองเห็นคล้ายควันสีขาว เกิดจากไอน้ำนะคะ ใกล้พื้นดินเนี่ย ไปกระทบกับอากาศเย็นนะคะ แล้วควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำเล็กๆนะคะ เกาะกลุ่มกัน โดยมีละอองลอยนะคะ ซึ่งนะคะละอองลอยนั้นก็จะเป็น เกลือ ฝุ่นละออง หรือ อนุภาคอื่นๆเป็นแกนกลางนั่นเองนะคะ หมอกนะคะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอันตรายได้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยยานพาหนะต่างๆนะคะ หากหมอกลงหนานะคะ เช่นก็จะเป็นอุปสรรคต่อการขึ้นและลงของเครื่องบิน เป็นอุปสรรคต่อการขับรถบนท้องถนนนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ หมอกเนี่ยนะคะยังทำให้เกิดทิวทัศน์ที่สวยงามด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอันตรายเพียงอย่างเดียว หมอกยังมีประโยชน์นะคะทำให้เกิดทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะ การเกิดหมอกในบางสถานที่นะคะ จึงกลายไปเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สวยงามนั่นเองนะคะ นะคะ ต่อไปคุณครูจะพูดเกี่ยวกับ ฝุ่นละอองนะคะ ที่นักเรียนพบเห็นอยู่ในทุกวันนี้นะคะ ฝุ่นละอองเนี่ยเยอะมากนะคะ ฝุ่นละอองคืออะไรเกิดจากอะไรนะคะวันนี้คุณครูจะมาไขข้อสงสัยให้กับนักเรียนนะคะ ฝุ่นละอองก็คือนะคะ ฝุ่นละอองเนี่ยจะอยู่ในสถานะของแข็ง นะคะ มีสาเหตุเกิดจากหลายปัจจัยเลยนะคะ เช่นนะคะ เกิดจากการเผาในที่โล่ง ภูเขาไฟระเบิดนะคะ โรงงานผลิตไฟฟ้า ควันจากท่อไอเสียรถยนต์นะคะ และรวมไปถึงควันบุหรี่ด้วยนะคะ ฝุ่นละอองนะคะ ในอากาศเนี่ยมีหลายขนาดนะคะ แต่ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของเรามากที่สุดก็คือนะคะ ฝุ่นละออง PM 2.5 นะคะ ซึ่งควันแขวนลอยนะคะ อยู่ในอากาศรวมกับไอน้ำ ควันและแก๊สต่างๆนะคะ ซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเรา เพราะเป็นอนุภาคขนาดที่เล็กมาก นะคะ 2.5 ไมโครเมตรนั่นเองนะคะ หรือมีขนาดเล็กกว่าเส้นผมถึง 20 เท่านะคะ จึงสามารถลอดผ่านขนจมูกของเราเข้าไปสู่ปอดและหลอดเลือดได้นะคะทำให้มีผลเสียต่อร่างกายของคนเรา ในระยะยาวนั่นเองนะคะ คุณครูเนี่ย ขอฝากให้ทุกคนนะคะ เวลาเดินทาง ไปไหนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ป้องกันตัวเองนะคะ ด้วยการสวมแมสนะคะ สวมแมสหรือเฟซชิลด์ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองนะคะ PM 2.5 นะคะ เพราะว่ามันมีขนาดเล็กมากนะคะ มันอาจจะเข้าไป สู่ปอดหรือหลอดเลือดของเราได้ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่สวมใส่แมสนะคะ คุณครูฝากด้วยนะคะ และในหัวข้อต่อไปนะคะ คุณครูจะพูดเกี่ยวกับเรื่องน้ำค้างและน้ำค้างแข็งนะคะ น้ำค้างนะคะ เกิดจากเมื่อเวลากลางคืนนะคะ อากาศบริเวณใกล้พื้นดิน จะเย็นลงเร็วกว่าอากาศบนท้องฟ้านะคะ ไอน้ำจึงควบแน่นเป็นละอองน้ำแล้วเกาะอยู่นะคะ บนพื้นผิววัตถุใกล้พื้นดิน เช่น ใบไม้ ใบหญ้า เรียกละอองน้ำดังกล่าวนั้นว่าน้ำค้างนั่นเองนะคะ มีใครเคยเห็นน้ำค้างบ้างคะนักเรียน นักเรียนจะเห็นเป็นหยดน้ำเกาะอยู่บริเวณใบไม้ใบหญ้าตอนเช้าตรู่ใช่ไหมคะนะคะ อันนั้นเราจะเรียกว่าน้ำค้างนั่นเองนะคะ ต่อไปจะเป็นน้ำค้างแข็งนะคะ เกิดจากเมื่ออุณหภูมิใกล้พื้นผิวนะคะ พื้นผิวดินเนี่ยนะคะต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนะคะ น้ำค้างก็จะกลายเป็นน้ำค้างแข็ง มีลักษณะคล้ายเกล็ดน้ำแข็งสีขาวนะคะ เกาะอยู่ ใกล้กับวัตถุนะคะ พื้นดิน ซึ่งเราจะพบเห็นน้ำค้างแข็งได้ตามบริเวณยอดดอยในภาคเหนือใช่ไหมคะ มีใครเคยไปเที่ยวบ้างคะ อย่างเช่น ดอยที่มันสูงๆอะค่ะ เขาเรียกดอยอะไรนะคะนักเรียน นะคะ ดอยอินทนนท์ใช่ไหมคะ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งมักเกิดในช่วงปลายเดือนธันวาถึงเดือนมกราคมนะคะ เพราะเป็นช่วงฤดูหนาวนั่นเอง คนภาคเหนือนะคะจะเรียกน้ำค้างแข็งว่า เหมยคาบนะคะส่วนคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะจะเรียกน้ำค้างแข็งว่าแม่คะนิงนั่นเองนะคะมีใครเคยเห็นบ้างคะนักเรียน เกล็ดน้ำแข็งสีขาวนะคะที่เกาะอยู่บริเวณใบไม้ใบหญ้าตอนช่วงเช้าตรู่เลยนะคะอันนั้นน่ะนะคะ เขาจะเรียกว่าน้ำค้างแข็งนั่นเองนะคะ ผลดีและผลเสียของน้ำค้างแข็งนะคะ ผลดีของการเกิดน้ำค้างแข็งนั้นนะคะจะทำให้บริเวณที่เกิดน้ำค้างแข็งจะมีทิวทัศน์ที่สวยงาม ก็คือนะคะทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะไปชื่นชมปรากฏการณ์ธรรมชาตินั่นเองนะคะนี่คือผลดีนะคะส่วนผลเสียก็คือนะคะอาจทำให้ผลผลิตนะคะทางการเกษตรต่างๆเสียหายได้นะคะหากเกิดน้ำค้างแข็งเป็นจำนวนมากนะคะจะเกิดติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันนั่นเองนะคะ หยาดน้ำฟ้าคือน้ำในสถานะต่างๆเช่นฝนหิมะ ลูกเห็บ ที่ตกจากฟ้า ลงมายังพื้นโลกนั่นเองนะคะหยาดน้ำฟ้าเนี่ยก็คือนะคะ พวกฝนพวกหิมะลูกเห็บนะคะที่ตกจากฟ้า นะคะลงมายังพื้นโลกนะคะ ถ้าอย่างเช่นน้ำค้าง หรือน้ำค้างแข็งใช่ไหมคะ ไม่ใช่หยาดน้ำฟ้านะคะเพราะว่าน้ำค้างและน้ำค้างแข็งเนี่ยไม่ได้ตกมาจากฟ้านั่นเองนะคะ มันเกิดขึ้นในบริเวณเหนือพื้นดินใช่ไหมคะ นะคะส่วนหยาดน้ำฟ้าจะเป็นฝนหิมะ ลูกเห็บนะคะที่ตกจากฟ้าแล้วตกลงมายังพื้นโลกของเรานั่นเองนะคะ เรื่องฝนนะคะฝนก็คือเป็นหยาดน้ำฟ้าที่อยู่ในสถานะของเหลวนะคะเกิดจากเมื่อน้ำในแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยนะคะเช่นแม่น้ำ ทะเลสาบ ทะเล นะคะได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์นะคะน้ำก็จะเกิดการระเหยนะคะกลายไปเป็นไอน้ำแล้วลอยขึ้นไปในอากาศนะคะเมื่อไอน้ำในอากาศนะคะเจออากาศที่เย็นจะควบแน่นนะคะกลายเป็นละอองน้ำขนาดเล็กนะคะโดยมีละอองลอยเช่น ละอองเรณูของดอกไม้เกลือฝุ่นละอองเป็นอนุภาคแกนกลางนะคะเมื่อละอองน้ำจำนวนมาก ในเมฆเนี่ยนะคะรวมตัวกันจนอากาศไม่สามารถพยุงไว้ได้ ก็จะตกลงสู่พื้นโลกเป็นฝนนั่นเองนะคะ หิมะนะคะ เป็นหยดน้ำฟ้าที่อยู่ในสถานะของแข็งเกิดจากไอน้ำนะคะในอากาศระเหิดกลับเป็นผลึกน้ำแข็งนะคะแล้วรวมตัวกันจนมีน้ำหนักมากเกินกว่า ที่อากาศจะพยุงไว้นะคะจึงตกลงสู่พื้นโลก ถ้าตกลงมานะคะในเขตอากาศที่เย็น จะตกลงมาถึงพื้นโลกเป็นหิมะนั่นเองนะคะ แต่ถ้า ตกลงมาในเขตอากาศที่ร้อนนะคะก็จะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของเหลวหรือเป็นฝนนะคะก่อนที่จะตกลงสู่พื้นโลกนั่นเองนะคะ ลูกเห็บนะคะเป็นหยาดน้ำฟ้าที่อยู่ในสถานะของแข็งเกิดจากหยดน้ำที่เปลี่ยนสถานะเป็นน้ำแข็งนะคะ แล้วถูกพายุ พัดวนซ้ำไปซ้ำมา ในเมฆฝนฟ้าคะนองนะคะที่มีขนาดใหญ่ และอยู่ในระดับสูงนะคะ จนหยดน้ำกลายเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะและตกลงมาสู่พื้นโลกเป็นลูกเห็บนั่นเองนะคะเป็นลูกเห็บที่มีลักษณะคล้ายก้อนน้ำแข็งและมีขนาดแตกต่างกันนะคะหากลูกเห็บที่ตกลงพื้นนะคะมีขนาดใหญ่ หรือตกลงมาเป็นเวลานานนะคะอาจทำให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์ สัตว์ หรือพืชนะคะเช่นนะคะทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน หรือพืชผลทางการเกษตรนั่นเอง คุณครูขอเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหลังฝนตกใหม่ๆนะคะ นั่นก็คือปรากฏการณ์นะคะ รุ้งกินน้ำนั่นเองนะคะ รุ้งกินน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นตอนไหนนะคะ เกิดขึ้นหลังฝนตกนะคะ จะเกิดรุ้งกินน้ำซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการหักเหของแสงอาทิตย์ ในละอองน้ำบนอากาศนะคะ รุ้งกินน้ำนะคะ จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน เช่นนะคะ เมื่อมีฝนตกหนัก ละอองน้ำจะมีขนาดใหญ่ เราจะสังเกตเห็นสีแดงชัดที่สุดนะคะแต่ถ้าละอองน้ำมีขนาดเล็กนะคะ เราจะมองไม่เห็นสีเขียวของรุ้งกินน้ำเลย เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า ปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหมอก น้ำค้าง น้ำค้างแข็ง หยาดน้ำฟ้า ฝน หิมะ และลูกเห็บแล้วนะคะ คุณครูคาดว่านักเรียนทุกคนน่าจะมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้จบแล้วนะคะ คุณครูขอฝากนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไปศึกษา นะคะว่ามีจังหวัดใดบ้างนะคะ ที่เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งขึ้นบ้างนะคะ แล้วให้นักเรียนนะคะ เขียนลงในกระดาษหรือสมุดของนักเรียนส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครู ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย